สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิงอีกตามเคยครับโดยผมนายเพชรอ้วนครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมก็พาพี่น้องมายกยอยกสะดุ้งครับกะไม้เฮากะไม้ต้นจานคือเก่าเนาะมองเก่าครับพี่น้องมันถือแต่มองนี่ครับไปครับพี่น้องไปติดตามรับชมไปลุ้นกันได้เลยครับเยี่ยมครับไปครับไปไปไป โอ้โอ้โอ้ โอ้ย มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาแบบไม่ตั้งใจเลย มาแบบไม่ตั้งใจเลยครับ มาแบบไม่ตั้งใจเลยครับ พี่น้องครับ มาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยครับ ยกเตะมึงเด้อเนาะ ลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ เอ้าเต้นแล้วครับพี่น้องเต้นแล้วครับพี่น้องเต้นแล้วครับโอ้ย โอ้ยได้เป็นบูเลย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว หาหกตัวนี่นะ มาเร็วมาเร็ว โอ้ยพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว มาลุ้นกันครับพี่น้องมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ ไปจังไดครับไปจังไดครับไปจังไดครับ อ้าว โอ้โอ้ถือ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 ครับพี่น้อง ถือแล้วครับสามตัวครับ สามตัวครับพี่น้องสามตัว เมื่อบ่ สามตัวครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทรงคือครับ มื้อนี้ทรงคือ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ปลาหาวใส่ฝน ปลาหาวใส่ฝน มาครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ถึงบ่ครับ ถึงบ่ครับ มาลุ้น มาลุ้นครับ มาลุ้น ปลาป้อนแล้วครับพี่น้อง ถึงบ่ ถึงแล้วครับพี่น้อง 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 เห็นบ่ครับ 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 เออ ถืกตัว ถึกแล้วครับพี่น้อง ถืกแล้วครับ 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 มาลุ้นกันไปเรื่อยๆ เสียงปลาอึอะอึอะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง มาลุ้น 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 ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ มีบ่ครับ มีบ่ครับ หนึ่งตัวครับพี่น้อง บาทละตัวก็ยังดีครับ บาทละตัวก็ยังดีครับ บาทละตัวก็ยังดี ยังได้ลุ้นกันอีกเยอะครับพี่น้อง อีก 30 นาทีกว่าๆ นั่นละครับ มาครับพี่น้อง มา มาลุ้นกันได้เลยครับ มาลุ้นกันได้เลยครับ ดึงๆ บ่ครับ ดึงๆ บ่ครับ มา บ่ดึงๆ ครับพี่น้อง ครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่า เป็นหยังคือมาตึกแต่หม่องเก่าเท่าเนาะครับเนาะ กับมันได้แต่หม่องเก่าครับ ก็เลยมาตึกแต่หม่องเก่านี่ละเนาะครับ มาเฮ็ดคลิปกัน หม่องอื่นมันก็บ่ถืกครับพี่น้อง ถืกแต่หม่องนี่ละ ไม้ต้นจานนี่ละ โอ้ ฝนตกอาๆ มาแล้วครับ มาครับ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง ดึงๆ บ่ครับ เอ้า คือมีปลาขี้เดือด โอ้ย บ่ถืกครับ บ่ถือ มาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นกันต่อ <laughs> ว่าก็ได้เท่านั้นล่ะ แล้วก็ถือ หมู่ละ5 ตัว 6 ตัวบ้างหัน ไอ้สองหมู่น่ะแปลว่าปลามันถือจะโดนเลยได้นี่ ว่ากลางกระด้งลงมาเบื่อเจ้าก็ได้ โอ้ยฝน
กับยายแดง บ่เห็นเราบ่อยู่หั่น
บ่ได้ล่ะ
แสดงว่าเราเข้า
กลางกระดุ้งลงแม่เธอมันถือมองนั่นไหม เจ้าป่ามันบ่อนลงไปอยู่เลย มาพี่น้องลุ้นมาลุ้น ป่ามันแลนอยู่ ดังดึงดังไหม นั่นนั่น
ใส่
อันเด <laughs> ปากกา
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็ถึงแต่ปากกาเลยล่ะ
บ่ติดบ่
ดึงดึงดึงปากกาปากกาพี่น้องปากกาฝนก็มาพอฝนนะครับ ตกกระยามไปแล้วมีเสียงแดดอยู่ ฝนตกแดดออกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดออกครับ ถึกบ่ถึกเข้ากระรุ่นคือเก่า มาพี่น้อง มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ ดึงดึงบ่ครับดึงดึงบ่ครับดึงดึงบ่ครับ บ่ดึงดึงวะ มาพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น มาลุ้นกันครับ เป็นจังไดครับเป็นจังไดครับเป็นจังไดครับคือดึงดึงอยู่ครับ เอา หนึ่งตัว หนึ่งตัวครับพี่น้อง ถึงจะบอยเมื่อกี้ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เท่านั้นบ่ มาพี่น้องมาลุ้นกันบาทนี้ครับ เป็นจังไหนครับพี่น้อง ดึงๆแล้วครับพี่น้องดึงๆอีกแล้วเอ้ย สองตัว สองตัวสองตัว สองตัวครับพี่น้องสองตัวครับ มาแล้วมาแล้ว จนกว่าจะค่ำครับพี่น้อง วันลุ้นกันครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ปากกาปากกา ปากกาอีกแล้ว คำลงคำลงแล้วครับพี่น้อง มาบัตรที่3ครับมาลุ้นมาลุ้นลุ้นบัตรที่3ครับพี่น้อง นี่ครับเอาถึงแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งครับปลาเข็งบัตรที่3ได้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งครับพี่น้องบัตรที่3นะ มาลุ้นบาท4พกอาพกอาเด้อ มา ลุ้น บัตรที่5ดึงมา ยังเกาแวบๆโอ้โห เอาเสริมเสริมเสริม มาเบิ่งผลงานกันมื้อนี้ครับพี่น้อง ผลงานผลงาน นี่ครับ โอ้ได้กินแรงอยู่ครับพี่น้อง ได้กินแรงอยู่ครับได้กินแรงอยู่ ได้ 3-4 บาทครับพี่น้องครับ โอ้ ได้ 3-4 บาทครับปลาขาวครับ ปลาขาวปลา กาเนาะครับพี่น้องปลาขาวปลากาเนาะ ปลากุ้มบ่วะ นะคล้ายๆครับคล้ายๆปลากุ้มก็สิเป็นปลากุ้มพอแล้วเนาะผมก็บ่ฮู้ว่าปลาอีหยังนะ นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ไปได้เวลากลับบ้านเฮาครับค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะครับใต้คลิปที่ผมเฮ็ดอยู่นี้นะครับตัวหนังสือสีแดงๆครับพี่น้องครับกดปิ้งนิดนึงก็เป็นการติดตามแล้วครับ ครับมื้อนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ